เราอยู่ที่นี่คุณผู้ชม ฮิไรซูมิ World Heritage Information Center ครับ
ฮัลโหล
มีใครใครโทรมา
ใช่เปล่าครับ เดี๋ยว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 ทำงานอยู่ทำงานอยู่
ใครโทรมา
เดี๋ยวโทรกลับไปโอเคจบ
คุณผู้ชมครับฮิไรซูมินี่เป็นอำเภออำเภอหนึ่งที่อยู่ในจังหวัด
อิวาเตะ
อิวาเตะคุณผู้ชมอิวาเตะอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะแต่ต้องบอกว่าที่นี่คุณผู้ชมครับสำคัญมากทีเดียวต้องบอกว่าแปดคศแปดสองห้าโดยประมาณนั่นคือในยุคที่สุโขทัยเรายังไม่เกิดเลยนะเขามีความเป็นราชธานีที่นี่นะสร้างเมืองหลวง อยู่ทางตอนเหนือนี่คุณผู้ชมฮะแล้วก็เลยเจริญรุ่งเรืองมาถึงวันนี้แล้วก็ นำเสนอเข้า
ยูเนสโก
อ่ามอบให้กับโลกนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายๆในการเข้าไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกใช้ความพยายามตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันหนึ่งเอาชื่อตัวเองเสนอเข้าไปก่อนกรกฎาคมคุณผู้ชมครับ
สองพันหนึ่ง เพิ่งจะอนุมัติ
สองพันสิบเอ็ด ได้รับการอนุมัติ
ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
ค่อนข้างที่จะเป็นความพยายามของชาวญี่ปุ่นคุณผู้ชมครับนี่คือรางวัลมรดกโลกปี สองพันสิบเอ็ด สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปเที่ยวเนี่ย เป็นไปได้นะฮะแวะมาที่นี่ก่อน
ศูนย์ประชาสัมพันธ์ก่อน
จะเห็นถึงเรื่องทุกเรื่องที่คนญี่ปุ่นพยายามแล้วก็นำส่งวัฒนธรรมทั้งหมดเขากอบเขากองไว้ที่นี่และนำเสนอในรูปแบบที่ค่อนข้างทันสมัยเดินรอบเดียวเข้าใจเลยแล้วค่อยออกไปดูของจริงโอ้โหทีนี้มีความสุขมากๆเลยสำหรับท่านที่เดินทางมาเองไม่ได้มากับทัวร์นะฮะไม่ได้มากับ Leela Holidays ไม่ได้มากับ Image Holiday หรือว่าไม่ได้มากับ Elite Holidays ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็แวะมาที่นี่นะฮะเสียสตางค์ค่าเข้าที่นี่มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะฮะคุณผู้ชมสบายมากแล้วก็นี่ได้โทรศัพท์มาหนึ่งเครื่องไม่ใช่อันนี้คือเครื่องแปลนะเครื่องแปลมีภาษาไทยเรียบร้อย
อ้าว เมื่อกี้ก็โทรมาหาผมทำไมอ่ะ
<laughs> วิธีใช้ก็ไม่ยากเข้าไปข้างในปุ๊บก็สามารถที่จะ
ยิง
ฟังนะฮะเรื่องทั้งหมดนะครับเราไปดูกันข้างในมีอะไรบ้างเชิญครับ ได้ยินยัง
ดังไป
เอาดังไปอีกนี่คุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียง เขา
ได้ยินแล้ว
เขาประกาศ เขาเล่าไม่ประกาศเขาเล่า
เขาเล่า
คุณผู้ชมได้ยินไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ใช่โหที่เราไปเลย
นี่ไงนี่เราไปมาแล้วไง จากล้านนา
ใช่ไหมฮะ
จากล้านนาพันสองร้อยปี
ล้านนาล้านนายังเป็นเหนือเหนืออยู่เลย
แม่แม่แม่นางจามเทวีพันสามร้อยห้าสิบปีนะ
อ๋อ
ลพบุรีนะ
ประมาณ
เออ
ยังไม่มีสุโขทัยอะแน่ๆ
เออ เขาลอกแบบเลียนแบบไปจากเกียวโตไง
อ่า พูดเกี่ยวกับเรื่อง ศาสนาพุทธนิกายสุขาวดีนะฮะพีโอแรสุขาวดี
อ่า
จบแล้ว
จบพอดีเขาพูดถึงบรรยากาศทั่วๆไปของวัดนี้
ครับ
แล้วก็สร้างเลียนแบบมาจากที่เกียวโต
อืมใช้ใช้ต้นแบบที่เกียวโต
อ่า ใช่ฮะ
เกียวโต นี่เราอยู่ที่นี่นี่เกียวโต ข้อนี้เหรอ
ใช่ ตั้งอยู่ในน้ำนะ
เออ
นั่น
ใช่เหรอโห
ข้างหลังท่านผู้ชมเลยหันไปดูเลยครับ
ใช่ อื
นี่แหละครับเนี่ยครับ
ม
ใช่ไหมล่ะใช่เลยนี่
พระพุทธรูป
นี่ไงที่บอกพันสองร้อยปีเหมือนกัน
อ๋อเราเพิ่งไปมาพระพุทธรูป
ใช่พันสองร้อยปี
วัดที่ส่วนใหญ่อยู่ในถ้ำส่วนน้อยอยู่ข้างนอก
อ่า อยู่ข้างนอกนี่ครับท่านมาที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์นี่ก่อน
ครับ
แล้วก็จะไปเดินดูท่องเที่ยวใน
ครับ
มรดกโลกทางวัฒนธรรมได้อย่าง
เข้าใจดีคุณผู้ชมมาที่นี่ก่อนเนี่ยจะทราบเลยว่า
ทราบไหมว่าประวัติที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับ ครับ นี่ปรากฏแล้วก็ขึ้นนะฮะคุณผู้ชมดู
นี่คือแผนผังของเมืองที่พี่เอ๋ได้เล่าให้ท่านท่านผู้ชมได้ฟังทั้งหมดแล้วประมาณพันกว่าปีอยู่ในช่วงพศที่แปดร้อยยี่สิบห้า ฟูจิวาระเนี่ยปกครองอยู่ประมาณหนึ่งร้อยปีแล้วระยะ
ครับ ฮะช่วงรุ่งช่วงรุ่งเลยฮะตระกูลนี้ฮะที่นี่มีรูปจำลองน้องม้าในที่นี่เมืองเมืองนี้ผูกพันกับม้ามากนะคุณผู้ชมครับ
ฮะ ใช่ สองสัตว์สี่เท้าที่ผูกพันมาก
ครับ ถ้ามีโอกาสคุณผู้ชมฮะแวะมาถ้าก่อนไปเที่ยวรอบๆจังหวัดนี้นะครับมาที่ Information Center ก่อนรับรองได้ว่าคุณผู้ชมมาเสร็จแล้วจะเข้าใจการเรียงประวัติศาสตร์นะฮะลึกซึ้งแล้วก็เที่ยวเมืองนี้อย่างสนุกสนานครับ
เหมือนไปดูหนังใหญ่ๆหนึ่งเรื่องสนุกมาก
จริงๆ ถ้าชอบอยากจะดูอีกอย่าลืมซับ
Subscribe
นี่กด
กระดิ่ง
จะได้พบกันทุกครั้งเวลาคลิปใหม่ๆแล้วออกมานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดยลีลาวดีฮอลิเดย์